สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอเตือนภัยกรณีที่มีการหลอกลวงผ่าน Facebook ว่าพี่น้องประชาชนได้รับรางวัลและให้แอดไลน์ นะครับ ปัจจุบันเนี่ย มิจฉาชีพมีการหลอกลวงพี่น้องประชาชนผ่านข้อความใน Facebook ว่าท่านได้รับรางวัล แล้วให้แอดไลน์เพื่อติดต่อขอรับรางวัลนะครับ ลักษณะข้อความจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยแอดไลน์ไปแล้วนะครับ จะเกิดความเสียหายอยู่ 3 ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกคือ มิจฉาชีพจะหลอกว่า ต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมค่าภาษีในการรับรางวัล เมื่อพี่น้องประชาชนโอนเงินไปแล้ว เขาจะตัดการติดต่อ 2. เป็นการหลอกลวงเอาข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ เมื่อมิจฉาชีพได้ข้อมูลเหล่านี้ไปแล้ว อาจเกิดความเสียหายกับตัวท่านได้ครับ แล้วประการสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เป็นเครดิตในการเข้าเล่นพนันออนไลน์ ซึ่งเกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนเช่นกัน เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับข้อความลักษณะนี้ ควรหลีกเลี่ยงครับ ขอบคุณครับ